นั่นอย่างแล้วน้ำชื่อแต่ จุลามณีมณีสว่าง
จุลามณีสวัสดิ์
จุลามณี
จุลา จุลา
อันนั้นเพิ่นมีชาติพันธุ์เป็นแขกเนาะ พ่อเพิ่นเป็นแขก แม่เป็นคนเมือง แล้วก็ไผ่ที่มาก้างัวก้าควายบ้านเราเมื่อก่อน ฮะป้อ
ค้าวัวค้าควาย
ของกำนัน ป้อของกำนันเนี่ยเปิ้นก้างัวก้าควายแล้วเปิ้นมาได้เมียคนเมืองไง พอได้เมียคนเมืองเปิ้นก็ต้องมาอยู่ที่นี่ดีกว่าเพราะว่าบ้านเมียมีที่นี่
เปิ้นลูกไหนมาค่ะไอ้อันคนแขกอย่างเงี้ย
อ๋อคงส่วนใหญ่ก็เป็นแขกแต้ๆเลยนะ
น่ะเปิ้นลูกไหนมากะค่ะ
ก็ลุกอินเดียมาเนี่ยนะลูก
โห
อ๋อลูกอินเดียมาเลยแล้วมาอยู่ที่นี่อะค่ะ
เปิ้นมาค้าขายหรือเปล่าค่ะ
อ่า มาค้าขาย
อ๋อแม่ก็มาค้าขายก่อน
อ๋อก็เลยลวดมาอยู่นี่ได้ลูกได้เมียกันอยู่นี่เนาะ
อ่า อ่ามีบางคนบอกก้าผ้า
อ๋อไม่รักแขกเปิ้นอันกาผ้ากันเนาะ
ก้าผ้า มีแค่ก้าผ้าที่บ้าน สูงๆนั้นบ้านชื่ออย่าง เด็กงอด้วย อ่าอ่าเนี่ยลุงเล็กนี่เพิ่น เพิ่นอยู่ปอกนั้นเพิ่นเดี๋ยวเขา
มีแต่แขกอย่างเดียวค่ะหรือว่ามี
อ๋อในปัจจุบันนี้มันก็มี เอ่อ ไอเนื่องจาก อาชีพของเขามีคืออาชีพหอพักเนาะ
อืมค่ะ
มันจะมี ไอ้ pricing ของมันเนี่ยแตกต่าง มันจะมีตั้งแต่ถูกสุดอย่างห้องละ500 700 800 1,000 3,000เพราะฉะนั้น คนที่จะมา อย่างมูแรงงานราคาถูกก็คือพม่าเพราะฉะนั้นพม่าก็จะมาเจ้าหอพัก
อืมค่ะ
ผมเข้าใจอ่ะ พม่าเนี่ยจะมาเจ้าหอพักพม่านี่ก็ มันจะถ้าเรานับชาติพันธุ์ว่าไทยใหญ่เนี่ยก็ถือว่าเป็นพม่า
อ๋อ
พม่ามันก็จะมาเจ้าเพื่อที่จะขายแรงงานหมู่นี่จะเป็นช่างแรงงานประเภทไหน
เออเออเออ
ก่อสร้าง
บางคนเปิ้นก็มาประกอบอาชีพอันคนเดียวเปิ้นเนาะอย่างหน้ามอเปิ้นจะมีอันถ้าที่ไอเป็นพม่าแล้วเปิ้นก็มาขายตำส้มน่ะ
อ่า
เออนั่นน่ะ
มาจากตัง
นะคะ ตังฝาง
อ่า
เข้าตังอะไรอย่างว่าพม่าเนี่ยมาน่ะ
ก็ นาหวาย
อ่าค่ะ
นาหวาย จากนาหวายมันข้ามไปมันจะเป็นพม่า
อืม
พม่าเลยจะเป็นแถวนั้นจะเป็นชาติพันธุ์คนของว่าไทยใหญ่
ไทยใหญ่
คืออู้กับเมืองเขาได้ อู้กับเมืองแบบเขาแต่จะเพี้ยนไปหน่อย
อ่าไม่ละ
แต่เขาจะอู้กันได้ อู้กันหูเรื่องเพราะฉะนั้นเวลา <coughs> หมู่นี้เข้ามา เนื่องจากเขาอยู่ที่ปุ้นเนี่ยแต่ว่าค่าแรงเขาแค่วันหนึ่ง50 บาท
อ่าค่ะแม่นละ
วัน 40 บาทแต่พอเขามาอยู่ที่นี่เขาได้วันละ200 250แต่เมื่อเข้ามาแล้วเขามีที่อยู่ เพราะฉะนั้นนายจ้างหรือคนที่เขาไปรับจ้างเพื่อน ก่อสร้างบ้านเนี่ย ก็จะรถมารับถูกป่ะ
อืมอืมค่ะ
พอเปิ้นเอารถมารับเนี่ยอย่าง หมู่นี้มันจะมีปอกหนึ่งที่หนูหัน ที่หลังบคที่เป็นสี่แยก แยกที่เปิ้นฮ้องกาด
กาดไอ้ลงสันติธรรมก็ค่ะ
เออกาดเพกอะตั้ง
มันจะมีอันไอ้หมู่
ลมโชก
น่าจะมีรถมาฮับเมื่อเช้าอ่ะที่เออนั่นน่ะ
ตั้งปูน
อ๋อการคำเที่ยง
กาดคำเที่ยงตั้งปูน
นั่นน่ะ
ตั้งปูนมันจะนักแต่ตังหมู่นี้จะเป็นแบบหนึ่งคือว่า
อืม
นายจ้างมาซ้อหอพักคือ หนู คือเจ้า700 บาท500 บาทเขาก็สู้อ่ะเพราะว่ามันถูกไง
มันถูก
เพราะนั้นตื่นเช้ามาหมู่นี้ตื่นขึ้นมารีบ รีบไปทำกับข้าวกินเนาะกินเสร็จ ไอ้ คนรับเหมาก่อสร้างมาครับ หมู่นี้เขาจะ เป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง เป็นฉาบปูน งานที่เป็น labor cost ทั้งหลาย เขาจะมา
แล้วที่มีแขกเข้ามานี่ทำให้พิธีกรรมอะไรอย่าง ในชุมชนนี่เปลี่ยนไปเหรอคะ
หรือว่าเขาเข้าวัดเหมือนกับคนเมือง
หรือว่าเพิ่ม
อ๋อมันก็เหมือนกัน
เขาเลย
หรือว่ามี
เหมือน
เขาก็ปรับเปลี่ยนตัวเก่าให้เป็นเหมือนกับคนเมืองเขาเลยก็เจ้า
เอา วิถีชีวิตเขาก็เหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะได้มาเมียคนไทยหรอก
อืมอ๋อค่ะไม่ละ
นะได้เมียคนไทยลูกออกมาก็ยัง
ก็เลยเกิดเป็นการ
เกี้ยยังไอ้นรินทร์ที่ว่าเอาอันป่าสัมภาษณ์เถอะ อะไรเพื่อนกับลูกหลานแขก
แต่อู้ถึงว่าทางอินเดียเขาก็พูดอยู่แล้วนะพูด
คน
แต่เขามานี่ของเขาก็พูดนะ
แต่ อาชีพที่ ของคนทางเพศเดี๋ยวนี้คนที่ จะหาเงินเนี่ยเขาจะเอาบ้านเนี่ย ทำเป็นหอพัก
อ๋อ
เอาคือหมู่พม่าเอ้ยหมู่คนมีหลากหลายอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูขี่รถแวดไปแถวนี้นะหนูจะหาหอพักนักขนาด เพราะฉะนั้นไอ้ประชากร ของ เทศบาลมันจะมี6,000เกือบ7,000นะแต่ประชากรแฝงเนี่ย
อ๋อประชากรแฝงเนี่ย
อย่างนักศึกษามาพักเนี่ย หนูก็มาได้ register เข้าไปใน สำนักทะเบียนบ้านตัว
อืม
เพราะฉะนั้น อย่างหอพักใหญ่ๆอย่างกลางเข้ามหาลัยพายัพ ประชากรที่ท่านมัน เกือบจะเต้า ทั้งหมดเนี่ยนะเกือบจะเต้ากับคนที่อยู่ที่เนี่ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถามว่า เทศบาล ในเขตเทศบาลมีประมาณ 7,000 คนแต่คนตั้งนอกที่เข้ามาอยู่เนี่ยอาจจะพอๆกันหรือนักกว่า
อืม
เพราะแต่มันมีการสำรวจไง เพราะว่าบางทีคนที่เป็นเจ้าเนี่ย เปิ้นอาจจะแบบได้แจ้งให้เทศบาลว่า มี ไอ้ มีคนมาเจ้ากี่คนกี่อะไรเพราะเขาจะพยายาม
อืมค่ะ
บอกครับเพราะมันเป็นเรื่องที่ต้องเสียภาษีไง
อ๋อ
เพราะว่าภาษีหอพักเนี่ยนะหรือห้องเช่าเนี่ย มันจะต้องเสียภาษี 2.5% ของรายได้ ของค่าเจ้า อย่างหนูได้มาปุ๊บเนี่ยหนูจะต้องจ่ายเท่ากับ ไอ้ กฎหมายมันก็คือ 12.5 ก็คือ 2 ต่อปี
ต่อเดือนต่อปีกะค่ะพี่ว่า อ๋อ
12.5 ก็เท่ากับ2.5 ต่อเดือน
อืม ส่วนมากก็ ส่วนมากกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะเป็นแขกเป็นพม่าเป็นไทยใหญ่ไปนักนะครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะหันในวันจันทร์นะ วันจันทร์ที่นี่มันจะมีตลาดนัด
อ๋อมีตลาดนัด
ที่ข้างวัดเนี่ย มันจะยาวเข้าไปถึงนี้ถึงตั้ง ไปเหี้ยวหรือป่าช้าเนี่ย ของ อยู่ในเขตหมู่2อันเนี้ยถ้าหนูไปดูนะ เกินกว่า 50%
เป็นคนตั้งนอกเนาะ
เป็
ชาติ
นไทยใหญ่หรือเป็นพม่า เพราะฉะนั้นเวลาคนขายเนี่ยบางคนเขาจะอู้พม่าได้
อ๋อ อืม
กำพม่าแต่เพื่อเขาจะอู้กันได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะดูเลยว่า วันจันทร์เนี่ย เขามาจับจ่ายซื้อของ หมู่นี้เขาจะ มีสตังค์เนาะเพราะว่าเขามาขายแรงงานทั้งผัวทั้งเมีย
นี่แล้วมันบ่มีผลกระทบกับคนในพื้นที่กะค่ะแบบมันแย่งพื้นที่ทำมาหากินกันเนี่ยมีก็ค่ะ
อ๋อ มันมีอย่างต้องให้แยกเพราะว่าหนึ่งการปลูกการฝังมันก็มันมี
อืม
นะปลูกฝังนี่ที่ท่านนี่มันก็มีเจ้าเดียวที่มา ขอเจ้าที่100 ไร่ที่ติดไอ้มหาวิทยาลัยพระเจ้าอันนั้นเขาก็ทำนาการทำนาเขาก็ใช้ เครื่องจักรกลนะแทรกเตอร์ทำ
อืม
แล้วใช้คนวันวานคือคนคนเดียวสามารถ manage 100 ไร่ได้ ก็เท่ากับคนเดียวเพราะนั้นถ้าถามว่าการเกษตร
จัดการ
มีคนเดียว มีคนเดียวที่ทำอ่ะ นอกนั้นมันเป็นอย่างนี้หมดอ่ะคือมีที่ว่างที่ไหนขาย ขายขายเพราะฉะนั้นทำให้ที่ดินที่นี่
กลายเป็น
ละ ละ
อาคารเป็นอย่างอี้ไปเหียเนาะ
เป็นราคาขึ้นมาหมด
มันเพราะว่าคือเป็นของนายทุนไปเหียเนาะ
บัจเจตในทุนหมายว่าไทย
ขาย
คือเนื่องจากที่มันติด location ที่นี่มันดีเพราะ
อืม
มันใกล้เมืองอะติดซุปเปอร์อะ
อืมเจ้าเจ้า
หนูก็ให้อะ
เจ้า
หนูจะไปพายัพกับกัมเดียวหนู
ใกล้พายัพตัวเองเนาะ
ขี่ไป
หนูจะไปแม็กก็มีกับกัมเดียวหนูจะเข้าไปสันปะคอยสะพานนวรัตน์กับกัมเดียว
อืม
นั่นละ
เพราะฉะนั้นที่นี่มันก็เหมือนกับว่า location ของเปิ้นดี
จะว่าเป็นจุดศูนย์กลางของการค้าอีกก็ได้อยู่ก็นั่นก็
ก็ บ่เชิงอย่างนั้นเพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีแมคโคร แมคโครที่คนไอ้จับจ่ายใช้สอย เทศบาลเปิ้นสามารถมีอำนาจในการ ไอ้ จับจ่ายข้ออย่าง เพราะว่าหนึ่งเปิ้น ในภาษีเนี่ยมันจะมีอยู่ อันหนึ่งคือว่า10%ของภาษีเนี่ยจะต้องหักคือ เทศบาล
อืม
เพราะฉะนั้นยอดขายที่มันขายของคาฟู หรือยอดขายของไอ้ แมคโครเนี่ย มันจะต้องรายได้มันจะต้องเข้ามาที่เทศบาลเพราะฉะนั้นเทศบาลก็จะมีรายได้นักเมื่อมีรายได้นักขึ้นมาก็สามารถที่จะตั้
อ๋อ มาคับกัน
งงบประมาณทำมาอย่างได้ตลอด แม่งก็ฮะ
ครับ
อันก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลค่ะ
เจ้า เจ้าเจ้า
อ่าขอบคุณค่ะ
ครับในนามของมหาลัยพายัพก็ขอขอบคุณแหมกำหนึ่งนะครับคุณลุงครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
แต่ลุง